สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมาไฮ่พี่น้อง ออกมาไฮ่มาเห็นขวยจีนูน ก็เลยพาพี่น้องมาขุดจีนูนมา ขุดจีนูนในป่ายางนี่ล่ะพี่น้อง คันในป่ายางบ่มีก็สิไปพู้น เลาะห้วยเลาะฮ่องพู้นล่ะพี่น้อง เว้าแล้วก็เห็นแล้วล่ะพี่น้อง ขวยจีนูน สวัสดีปีใหม่ไทยเด้อพี่น้อง ผู้ใดเดินทางกลับไปทำงานกรุงเทพฯ กรุงไทยก็ขอให้ปลอดภัยในทางไปเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้อง มาขุดจีนูนนำกันบาดนี้ ขวยจีนูนพี่น้อง ขุดจีนูนนี่กัน อยู่ในไฮ่ยางนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าออกมาไฮ่ นั่น เห็นละหนึ่งตัว เอา แนวใส่กับกระสังนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปดูปานใดดอกพี่น้อง เพราะว่ามันคายาก ก็ลืมนับไปตัวละว่าได้จักตัว เห็นบ่น้อพี่น้อง คันบ่ค่อยเห็นปานใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เบิดแล้วบ่ ยัง ฝนก็กำลังตกก็บ่แฮงดอกพี่น้อง ฝนตกสองเทื่อแล้วหากบ่แฮง หากไคแน่แต่ว่ามันตกแล้วพี่น้อง เบิด เบิดแล้วก็ถม ไปพี่น้องไปหาขวยใหม่อีก นี่พี่น้องขวยจีนูน ขวยจีนูนขวยใหญ่ๆพี่น้อง แต่ว่ามันสิได้จักโต เอามาลุ้นกันนะ เดี๋ยวนี้ก็ยังขุดอยู่ในป่ายางอยู่ดอกเด้อพี่น้อง หนึ่ง กำลังเห็นตัวหนึ่งพี่น้อง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ โอ้ สับ บ่เอา มันสับ เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21แล้วพี่น้อง 22 23 ได้ 23 แล้ว 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 เบิดแล้วบ่ ยัง 36 เบิดแล้วบ่ เบิดละพี่น้อง ได้ 36 โตพี่น้อง เบิดน่ะ ถม ไปหาควายใหม่อีกพี่น้อง ขุมเก่าเหรอพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม ได้สามตัว ฝนตกไปอยู่เถียงเลยพี่น้อง ว่าหั่น ตกอยู่หั่น ตกบ่แฮง สี่ ห้า เบิดแล้วบ่ ยัง หก เจ็ด คือลงหน่อย แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 ได้ 16 แล้วพี่น้อง เบิด เบิดแล้ว ไปหาควายมาอีก โอ้ โอ้ สับ โอ้ สับ นั่น ขวยนี่สิได้จักโตดอกพี่น้อง ขวยบ่ใหญ่ จีนูนน้อยๆ หลายแท้ ฝนก็ตกบ่แฮงดอกพี่น้อง กำลังหย่อยมาอีกแล้วฝน ฝนตกแดด ฝนตกแดด ตัวนี้บ่หลายโตเบิดล่ะ ขวยมันน้อย มันขวยน้อย จืนเมือกเด้พี่น้อง มดก็หลายหลาย จีนูนน้อยๆ นี่ก็เอา พู้นนะพี่น้อง จีนูน เห็นบ่เนาะ บ่ได้นับคือเก่า บ่ได้นับก็มาลุ้นกันเบิ่งสิได้หลายปานใดมื้อนี้ สิได้พอป่นบ่ หากไม้หลายพี่น้อง โอ้ ออกจากไฮ่ยางมาฝั่งห้วยแล้วเด้อพี่น้อง ฝั่งห้วย ฝั่งห้วย ฝั่งหอ ขุดก็ระวัง ระวังหัดซับจนได้ นี่ก็ฮากไม้อีกคือเก่า ฮากไม้นี่หลายคัก เบิดแล้วบ่ โอ้ โอ้ สับ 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 เบิดแล้วพี่น้อง หมดแล้วจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บรรยากาศในป่ายางพี่น้อง มาขุดจีนูนกับขุดในป่ายางนี่แหละพี่น้อง กลับไปขุดพูน เลาะห้วยเลาะฮ่องนำ เลาะห้วยกับห้วย อยู่ไฮ่เจ้าของนี่แหละพี่น้อง มาเบิ่งจะได้หลายปานใดจีนูนนี่ จีนูนกับหมานพี่น้องพู้น พู้น นับว่าหมาน ก็สิจบคลิปส่ำนี้ละพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เที่ยวป่า Chanal แน่เด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บรรยากาศก็ครึ้มครึ้มดอกพี่น้อง ฝนตก กำลังสิตกมาอีกแล้วพี่น้อง ไปพี่น้องกลับบ้านบัดนี้